ทนได้ไหมหาหัวใจตัวเองไม่นอ หากคิดจากมาแต่ที่รักคำเดียวว่ารอ อายคงบ่ท้อ หากเจ้ารอจะขอสู้เพื่อนางทางเดินกว้างมีพงงามอยากยิงทางชีวิตไอ้คนนี้ที่ส่งขึ้นกับตับโลกหลายห้อยคงไปหัวหนทางกันแรงใจทันเกิดสิมามันนั่นดิน คงเลยเห็นเห็นหมอมองสิไลคันเจ้ารับใจสิคนไม่คนโก
สวัสดีครับวันนี้เราจุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวนะวันนี้ก็จัดส่งอีกหนึ่งชุดนะครับให้กับลูกค้านะครับชุดนี้นะลูกค้าโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปทำการจัดส่งถึงบ้านลูกค้านะครับว่าลูกค้าสั่งแล้วเราไปส่งถึงที่เป็นแบบไหนนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมก็อยู่จังหวัดนครปฐมนะอันนี้ลูกค้าสั่งไปปทุมธานีนะผมดู จี พี เอส แล้วอ่าประมาณ ห้าถึงหกสิบ กิโลนะครับผมก็บอกลูกค้าเลยเดี๋ยวผมไปจัดส่งให้ถึงที่นะชุดนี้ลูกค้าเพิ่มเติมหลายๆอย่างนะครับมันก็เลยอาจจะจบสูงนิดหนึ่งชุดนี้นะ ของลูกค้านะครับท่านนี้นะครับแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่เหมือนกันนะครับชุดนี้ของลูกค้าเขาจบ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับเบสสิบห้านิ้วกลางสิบสองนิ้วนะก็ ของลูกค้าที่เพิ่มเติมมาก็จะมีเนี่ยครับขาตั้งตู้นะครับขาตั้งตู้เป็นขาเหล็กนะครับมีเหล็กแกนในนะครับตั้งนะครับแล้วก็จะมีโต๊ะโต๊ะวาง mix เพิ่มอีกหนึ่งชุดนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายละเอียดนะครับก็ แล้วก็ลูกค้าก็ up mix นะครับผมประมาณนี้ตู้เบสสิบห้านิ้วไม้อัดแท้นะครับกระแทกข้างนะครับผมแล้วก็ mix นะเป็น sound base นะ เอ็ม จี พี หก เอ็กซ์ นะบลูทูธ ยู เอส บี Effect แท้หกช่องใหม่นะฮะตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นมาตรฐานเลยปกติเราจะจัดไปก็แค่ประมาณตัวเล็กๆแบบนี้แต่วันนี้ลูกค้า up ตัวใหญ่แล้วก็ power เอส ที ห้าร้อย ตัวนี้นะครับห้าร้อยวัตต์ตัวนี้นะฮะทำไมมันขับแบบนี้ได้เพราะว่าตัวนี้มี cross ด้านหลังนะครับสามารถกดให้เป็นกลางเป็นแหลมได้นะอย่างตอนนี้เรากดเป็นกลาง Channel A นะครับอ่าเป็นเบส Channel B นะครับเราก็เล่นตัวเดียวได้เลยเป็น sub bass เป็นกลางแหลมได้นะครับ เอส ที ห้าร้อย แล้วก็ตู้เบส ห้าร้อยวัตต์นะครับตู้กลางแหลมสามร้อยวัตต์แหลมจรวดใหญ่นะครับสีระเบิดนะครับไม้อัดแท้นะครับชุดนี้ นี่ครับสีระเบิดวิธีการต่อก็คือเราต่อมาตู้เบสตู้แรกนะครับเราก็พ่วงไปตู้เบสตู้สองนะครับสายระบบสายจะเป็นระบบ Speakon นะเราจะแยกสีให้อย่างชัดเจนนะครับในเวลาลูกค้าไปต่อสายก็จะเป็นสายลำโพงเป็น วี ซี ที สีดำนะฮะ นี่นะฮะทรงตู้กลางเราก็จะว้าวๆนิดหนึ่งนะฮะนี่ครับตู้ขาตั้งนะครับก็อันนี้พี่เขาไปเล่นชุดหนังกลางแปลงย่อมๆนะเดี๋ยวผมใจจะส่งลูกค้าเดี๋ยวผมจะรีวิวบ้านลูกค้าแล้วกันว่าลูกค้าไปเล่นแบบไหนนะถ้าลูกค้าให้ถ่ายนะครับแต่ถ้าไม่ให้ถ่ายก็ดูประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ลูกค้าเพิ่มโต๊ะเนี่ยครับพันกว่าบาทขาตั้งตู้ชุดหนึ่งประมาณ สามพัน นะขาอันละพันกว่าบาทนะครับแล้วก็มันจะต้องมีเหล็กคานกลางอีกแล้วแต่ความยาวของลูกค้านะครับ ก็ขาเนี่ยมันก็จะเหมาะกับพวกกระแทกข้างตู้เทอร์โบแล้วแต่เลยมันจะเป็นขาเตี้ยนะครับเราสามารถใส่ขาปรับได้นะครับผมก็ชุดนี้ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ชุดนี้ปทุมธานีเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสได้ไปบ้านลูกค้าเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายมานะครับ ก็จะมีสายเปิดลำโพงสายเปิดโน้ตบุ๊กคอมหนึ่งเส้นแล้วก็ไมค์สายอีกหนึ่งเส้นที่ลูกค้า ต้องการเราก็จัดให้ได้ทุกงบทุกสไตล์นะครับชุดนี้ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ไม้อัดแท้หรือใครจะเพิ่มเติมนะครับหรือจะยังไงก็ลองโทรมาสอบถามกันเอาเป็นชุดนี้เป็นตัวอย่างไว้ก่อนนะครับอย่างสมมติใครไม่เอาขาตั้ง ไม่เอาโต๊ะนะครับมันก็จะอยู่แค่หมื่นกว่าบาทนะครับ มันก็แค่นั้นเองแต่ที่ลูกค้าเพิ่มเติมราคามันก็จะสูงขึ้นไปนะครับหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดนะครับเราจัดได้หมดทุกงบทุกราคานะครับเดี๋ยว ถ้ามีท้ายคลิปมีโอกาสไปบ้านลูกค้าเดี๋ยวมาตามมาดูกันแล้วกันนะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับชุดนี้ฝากไว้ก็ติดตามนะครับ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์แล้วก็เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ add ไลน์โทรมาสอบถามได้ครับ
มาคักหลายเด็กผู้สวยเก๋จังเลย หนุ่มชาวนาได้แต่มองเฉยๆใจคิดอยากตบเอ่ยกล้าเอ่ยวาจา ชาวนาอย่างเราเฝ้าแอบคนละคืนเจ็บแสบไม่ได้แนบเพียงกาย หัวใจคงได้แต่มันไม้เห็นผู้เดินกายไม่สอนนักเรียน อยากไปเรียนหนังสือน้ำนองที่เขาเร็วหันเขากล้าโลเท่านั้นคำสกุลใจ
เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ครับก็ตัดมาตอนนี้ขึ้นของเรียบร้อยนะครับนี่ครับเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบปิดยังไม่เสร็จนะก็ขาตั้งนะครับผม ตู้เบสตู้กลางนะครับรถคันนี้อเนกประสงค์จริงๆนะครับเจ็ดที่นั่งนะครับแต่ตอนนี้นั่งไม่ได้แล้วนะครับ เราแปลงให้เรียบร้อยนะครับเพื่อเป็นการขนส่งลูกค้าชุดเล็กนะครับอ่ารถกระบะชุดใหญ่เราก็มีนะครับใครไปส่งชุดสี่คูณสี่นะครับชุดใหญ่ๆนะครับก็จะมีรถกระบะอีกนะครับแต่ว่าคันนี้เป็นคันเร่งด่วนนะครับก็จะใช้คันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวติดตามชมนะครับบ้านลูกค้ากันนะครับปทุมธานีครับสวัสดีครับ
เป็นตัว
ครับวันนี้ก็ตัดมานะครับมาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับนี่ตั้งอยู่ในบ้านลูกค้าเลยนะครับเบสข้างละหนึ่งใบกลางข้างละหนึ่งใบนะครับเป็นสองคูณสองนะครับชุดขาตั้งเรียบร้อยอันนี้ลูกค้าเพิ่มขาปรับอีกนะครับก็จัดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมใน แต่ว่าขาปรับไม่อยู่ในงบนะครับก็เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับผมก็นี่ครับ มิกนะครับลูกค้าอัพนะครับเป็นหกช่องตัวใหญ่นะครับแล้วก็ power นะ อันนี้ลูกค้าก็ จะเป็นเล่นหนังกลางแปลงนะฮะเป็นชุดเล็กนะพี่นะ นะเป็นชุดเล็กอันนี้ลูกค้านะครับดู
ใช่
YouTube เรามาเป็นไงครับพี่
ก็โอเคนะครับ ก็ติดตามผลงานของร้านจุ๊บอินเตอร์มานานนะครับ
<laughs> ก็ ครับผม
กว่าจะตัดสินใจซื้อได้
อ๋อก็พอสมควรนะครับสำหรับชุดนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันนะผมก็มาบริการถึงที่นะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมก็
นะครับ ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในจอบ้านพี่เขานิดนึงว่าพี่เขาเล่นเป็นระบบแบบไหนนะครับอันนี้เป็นเครื่องเสียงนะครับเป็นชุดเครื่องเสียงที่พี่เอามาเสริมกับ อ่าชุด หนังนะครับหนังจอเล็กนะครับจอประมาณสักสองเมตรกว่านะครับนี่ครับไม่เล็กนะครับสองเมตรกว่านะฮะ แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามีเวลานะครับเราจะไปจัดชุดจอนะครับชุดเครื่องฉายนะครับแล้วก็เอามารีวิวพร้อมเครื่องเสียงให้พี่ๆแบบอ่าบางท่านอยากได้ให้ครบเลย นะครับก็ เดี๋ยวมีเวลาเราอาจจะทำให้ลูกค้าดูว่าอยากได้หนังเลยเครื่องฉายเอ่ยอะไรเอ่ยก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับยังไม่ได้มีแค่นี้นะครับของพี่เขายังมีอีกจอหนึ่ง <laughs> พาไปดูเลยเลยพี่
อ๋อ
นี่ให้ลูกค้าพาดูของเลยนะครับ
ได้ครับได้ครับเผื่อมีใครสนใจหรือว่า
อ่าผมจัดให้ได้ครับผมไม่มีเวลาทำ นี่ครับอีกจอหนึ่งของลูกค้านี่ครับเป็นคานทัดเลยนะครับนี่อันนี้ก็จะเล็กกว่าอันนั้นนิดนึง
ใช่
อันนี้น่าจะ
ไอ้อันนี้ประมาณสองเมตรครับ
อันนี้สองเมตร
อันนู้นจะสองเมตรห้าสิบ
นี่ครับมีไฟวิ่งนะครับนี่ครับชื่อทีมงานนะครับ นี่ของพี่เขาก็ประมาณนี้นะครับก็ได้เครื่องเสียงอีกหนึ่งชุดไปก็น่าจะจบเลยนี่เครื่องฉายครับผมนี่ครับ
เครื่องฉายเนี่ยใช้เป็นของ Epson นะครับส่วนเครื่องนี้เราจะใช้เป็นคอม
นี่ครับ Epson
พี ซี นะครับ
นี่แน่นอนนะครับเครื่องอ่านนะครับสุดยอดครับเฉพาะ เครื่องฉายตัวเดียวนะแพงกว่าเครื่องเสียงอีกนะครับทั้งชุดนะครับเพราะว่ามันเน้นหนังมันต้องเน้นเครื่องฉายเป็นหลักฉายภาพคมชัดตอนกลางคืนนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ ลูกค้าปทุมธานีนะครับของชุดนี้นะครับเราก็ได้มาจัดส่งเรียบร้อยนะครับแต่เสียงอาจจะ ลองอะไรมากไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่า อ่ามันเป็นคล้ายๆทาวน์เฮาส์นะบ้านหลังๆติดติดติดกันเยอะๆนะครับเราก็ลองเสียง test เสียงกันประมาณหนึ่งนะครับใครสนใจก็ประมาณนี้นี่ครับเป็นไงครับรถ สี่ที่เจ็ดที่นั่งผมผมเอามาหมดนะครับผมก็ประมาณนี้ก็ใครสนใจก็รายละเอียดเบอร์โทรด้านล่างแล้วก็ชื่อ Facebook ด้านบนนะพี่เขาคุยกับผมเมื่อวานนะครับตอนประมาณทุ่มกว่านะครับผมกำลังนั่งคุยกับลูกน้องอยู่นะครับบอกเฮ้ยเรามีชุดนี้ไหมพอดีพี่เขาบอกเขาพร้อมโอนเลยผมบอกอ้าวพร้อมโอนผมพร้อมมาส่งนะครับผมก็คุยง่ายเหมือนกันนะพี่เขาก็ง่ายพี่เขาโอนเลยนะครับผมก็มาส่งถึงที่เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับพี่เขาก็ เอฟ ซี ร้านมานานแล้วนะครับก็วันนี้ก็ได้จัดกันแล้วก็ขอบพระคุณนะครับก็ยินดีรับใช้และบริการนะครับใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวจะสอนพี่เขาใช้งานอีกนิดหน่อยนะครับแต่คงไม่น่ายากอะไรนะครับประมาณนี้นะครับใครสนใจนะครับ สองคูณสองชุดเล็กแบบนี้นะครับผมก็ติดต่อได้เลยนะครับมีให้หลายชุดหลายราคาให้เลือกแล้วแต่ว่า จะเอาไม้อะไรนะครับเอาดอกอะไร power อะไรนะครับเราสามารถจัดได้หมดหมื่นกว่าบาทเราก็จัดได้นะครับไม่ใช่ว่าจะสองหมื่นกว่าอย่างเดียวนะครับ ก็เข้าไปกดติดตามทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook แล้วกันนะครับวันนี้รายเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เลวเจ้าสิมองว่าดีหรือเลว ทุกพยานผู้กองสองเฮาพ่อผู้เฒ่าพ่อแม่ผูกแขนปอดไทยสู่วันรับเจ้ากับอายสองคนงานแต่งคนจนก็มีแต่หอยยิ้มบนน้ำตา เป็นกำลังใจให้คู่รักทุกๆคู่นะครับ ถึงจะวันนี้ยังไม่มีอะไรนะครับร่วมสร้างร่วมหาไปด้วยกันสักวันเราต้องมีวันของเรานะครับ